พาไปดูห้องพักที่โรงแรม Highland Resort Hotel and Spa กันนะคะ เมื่อปีที่แล้วเราก็ไปพักนะคะ แต่ปีนี้โรงแรม renovate ใหม่ค่ะ ห้องพักที่จะพาไปดูวันนี้นะคะ จะเป็นห้องแบบ Family Suite ค่ะ ห้องก็จะค่อนข้างใหญ่กว่าห้องพักปกตินะคะ มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ โรงแรมนี้จะเป็นที่นิยมมากนะคะ หากใครที่จะไปคาวากุจิโกะหรืออยากจะเห็นภูเขาไฟฟูจิค่ะ ของใช้ที่ให้มาในห้องน้ำของห้อง Family Suite ก็จะพรีเมียมกว่าห้องปกตินะคะ มีไดร์เป่าผมให้ตัวนี้ใช้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีโซนที่นั่งโซฟาด้านนอก แล้วก็คือที่วางของคือกว้างมากๆค่ะ อันนี้จะเป็นโซนของโซฟาที่อยู่ด้านนอกของห้องนอนนะคะ นับว่าห้องนี้คือใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องทำกาแฟกระติกน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ตู้เย็นให้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำแร่ให้ด้วยนะคะ ห้องก็คือถือว่ากว้างมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีตัวซิงค์ด้านนอกให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีทีวีเนี่ยจะมีให้ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอก มุมกระจกด้านนี้จะสามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้นะคะ ส่วนเตียงจะมีให้ถึงสี่เตียงด้านในห้องเลยค่ะ ใครนะคะที่แบบอยากจะดูทีวีคนละช่องนะคะ ก็สามารถที่จะดูได้ทั้งข้างในกับข้างนอกห้องเลยค่ะ บรรยากาศที่นอกระเบียงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าช่วงเช้าวันไหนเห็นภูเขาไฟฟูจิ ก็จะเห็นภูเขาไฟฟูจิจากมุมนี้ค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะคะ ถ้าไปก็อย่าลืม request กับโรงแรมขอห้องที่เห็นภูเขาไฟฟูจินะคะ ส่วนเซตพวกนี้นะคะ จะเป็นเซตสบู่ ยาสระผมครีมนวดผมที่เป็นเซตที่ได้พิเศษนอกจากห้องปกตินะคะ ส่วนเซตเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นหวีฟองน้ำมีดโกนหนวด ก็จะมีให้หมดเลยค่ะ มาแอบเปิดตู้ให้ดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีพวกแก้วน้ำแก้วกาแฟค่ะ ที่สามารถที่จะชงทานได้เลยนะคะ เครื่องฟอกอากาศก็มีให้นะคะ ใครที่เดินทางเป็นครอบครัวห้องนี้ก็จะตอบโจทย์เลยค่ะ ห้องก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยชอบหมอนเท่าไหร่ค่ะ แล้วว่าหมอนจะแบนไปนิดนึงค่ะ นี่ก็เอาหมอนข้างนอกโซฟามาวางเสริมค่ะ แต่ก็ชอบตรงที่ห้องมีขนาดใหญ่ แล้วก็สามารถที่จะแบ่งเป็นพื้นที่ส่วนตัวด้านนอกเผื่อใครที่กรณีอยากจะมานั่งทำงานด้านนอกนะคะ ใครที่เดินทางสองคนก็จะมีห้องแบบอื่นให้เลือกนะคะ สามารถเช็ครายละเอียดประเภทห้องต่างๆได้ที่เว็บไซต์ของโรงแรมเลยค่ะ